ครับสวัสดีครับเพื่อนสมาชิก <coughs> ห้องเวียงแก่น Channel <coughs> ขออภัยครับ เลข มันเข้าสี่งวดติดต่อกันนะครับ ที่ว่าสูตร สามสี่ศูนย์ถึงสามสี่เก้ามันเข้า เข้าหลายงวดติดต่อกันแล้ว แต่ว่าเรา จะคาดคะเน ว่า หลักหน่วยจะมา ตัวไหนแค่นั้นเนี่ย แต่ความจริงมันก็เข้า ยกตัวอย่างเนี่ย งวดนั้น จาก สองศูนย์สองมาออกสี่หก มันก็เข้าสี่หก วิธีหาสูตร หลักหน่วย ตัวนี้คือ สูตรหาหลักหน่วยนะครับเริ่มตั้งแต่สามสี่ศูนย์ สามสี่หนึ่ง สามสี่สอง สามสี่สามไปจนถึงสามสี่เก้าก็คือเริ่มต้นจาก เอาตัวนี้มาลงก่อน เลขมาออกสองศูนย์สอง <coughs> บวกได้สามสี่ศูนย์ก่อนตัวแรก บวกได้สามสี่ศูนย์ ก็บวกลงมาสองบวกศูนย์เป็นสอง ศูนย์บวกสี่ก็เป็นสี่ สองบวกสามก็เป็นห้า บรรทัดที่สามบวกตัวข้างๆของมันเอง ห้าบวกสี่เป็นเก้า สี่บวกสองเป็นหก เก้าบวกหกก็เป็นห้า ทีนี้มันลงเลขห้าเราจะให้มันลง ที่เลขที่มันออกสี่หกอ่ะ สี่ศูนย์มันลงเลขห้า ถ้าสามสี่หนึ่งมันก็จะลงเลขหก ก็จะได้ ห้าหก สี่หก สามหก เก้าหก เจ็ดหกตัวนี้ปรากฏว่าเข้าสี่หกนะครับ <coughs> ต่อมา เราก็มาหาหลักหน่วย ให้มันลงเลขหนึ่ง ก็เริ่มต้นสูตรก่อน ก็เอาเลขสองคงที่ใส่แทนหลักร้อยทุกครั้ง สองสี่หกบวกได้สามสี่ศูนย์ก่อนเริ่มต้นสามสี่ศูนย์มันลงเลขเจ็ดใช่ไหมครับ เราจะให้มันลงเลขหนึ่ง ได้ยังไง ก็นับจากตรงนี้ไป เจ็ด แปด เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบเอ็ด นี่เจ็ดแล้วนะแปดเก้าสิบสิบเอ็ด ก็สี่นับขึ้นไปอีกสี่แต้ม <coughs> ขออภัย นับขึ้นไปอีกสี่แต้ม ก็จะเป็นสามสี่สี่นะครับเนี่ยสามสี่เจ็ดมาลงเลขเจ็ดแล้วล่ะ นับไปอีกสี่แต้มก็จะเป็นสิบเอ็ดก็คือเลขหนึ่ง ก็บอกได้สามสี่สี่ นะครับก็จะลงเลขหนึ่ง หกสี่เป็นศูนย์ สี่สี่เป็นแปด สองสามเป็นห้า บรรทัดที่สามบวกตัวข้างๆของมัน ห้าแปดสิบสามเอาแต่หลักหน่วย แปดศูนย์เป็นแปด สามแปดก็เป็นสิบเอ็ด <coughs> ก็จะลงเลขหนึ่งพอดีเลยหลักหน่วย คือมันจะออกห้าหนึ่งอ่ะ คือมันจะออกห้าหนึ่งอ่ะ ก็จับคู่อันนี้คือหลักสิบหลักสิบมีจะมีห้าตัวหนึ่งสองสามสี่ห้า ก็ห้าหนึ่งตัวที่มันเข้าพอดี แปดหนึ่งศูนย์หนึ่ง สามหนึ่ง แปดหนึ่ง หกแปดหนึ่ง ตัวนี้ตัดทิ้งไปนะครับตอนนี้พอพอพอตัวนี้มีแค่สี่ชุด พอมันชนตัวนี้ไม่ต้องเอา ถ้าเรียกมันเข้างวดนี้ก็ค่อยยังชั่วหน่อยนะ หนึ่งสองสามสี่มีแค่สี่ชุด อันนี้ห้าชุดตัวนี้ก็ห้าชุดอ่ะต่อมา <coughs> ได้ห้าหนึ่งละหลักหน่วยเราจะให้มันลง จากห้าหนึ่งแล้วมันจะมีมันจะออกเก้าศูนย์น่ะ มันจะออกเก้าเก้าศูนย์ ทำไมเป็นเลขสอง ใส่เลขสองคงที่แทนหลักร้อย ทุกครั้ง ก็จะเป็นสองเก้าศูนย์ สองเก้าศูนย์บวก เริ่มต้นบวกสามสี่ศูนย์ก่อนนะครับศูนย์บวกศูนย์เป็นศูนย์ เก้าบวกสี่เป็นสิบสามแต่หลักหน่วยสองสามเป็นห้าต่อมาก็บวกบรรทัดที่สามบวกตัวข้างๆของมัน ห้าสามแปดสามศูนย์เป็นสาม แปดสามก็เป็นสิบเอ็ด เราจะให้มันลงเลขหนึ่งยังไงลงเลขเจ็ดได้ยังไง ก็มาดู ตัวนี้ มันขึ้นเลขหนึ่งแล้วเราก็นับจากหนึ่งเนี่ยไปไปถึงเจ็ด หลักหน่วยเลขเจ็ดหลักที่หนึ่งไปถึงเจ็ด หนึ่ง ก็สอง สามสี่ห้าหกเจ็ด หกแต้มนับขึ้นไปหกแต้ม สามสี่ศูนย์ ก็จะเป็นสามสี่หกเนี่ย มันจะลงเลขเจ็ดหลักหน่วยพอดีเลขที่มันออก ศูนย์หกเป็นหก เก้าสี่เป็นสิบสาม สองสามเป็นห้า แปดเก้าเป็นสิบเจ็ด ตัวนี้คือหลักสิบหลักสิบมีหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าเจ็ดสามเจ็ด หกเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดคือตัวที่มันออก สำหรับเพื่อนเจ้าหน้าที่ที่เข้ามาใหม่ยังไม่เข้าใจ ทีนี้ หลังจากมันออกเก้าเจ็ด เราก็มาเราก็มาเริ่มต้น สูตรหาหลักหน่วย สูตรหาหลักหน่วยใหม่ อ่ะก่อนที่ไปหาสูตรก่อนที่จะไปดูสูตร ที่จะมาในงวดหน้านี้ มาดูคำเตือนแป๊บหนึ่ง ก็มันเลขมันก็เข้ามันมีสูตรใหม่เข้ามาก็สูตรเก่านั่นแหละ แต่ทำลดให้มันลดลงมา หลักร้อยสี่ตัว หลักสิบสี่ตัวหลักหน่วยสี่ตัวปรากฏว่าทำงวดนี้มันเข้าปุ๊บเลย คำเตือนตัวเลขเป็นการคิดคำนวณจากสถิติเลขที่ออกไปแล้วเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมาย ทางช่องไม่แนะนำให้ซื้อสลากที่ผิดกฎหมายนะครับตัวเลขคือความน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นเพราะคำนวณจากสถิติ ว่าจะมาในงวดนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่มีใครรู้นะว่าเลขจะออกอะไร ก็เป็นการคำนวณจากสถิติเป็นการคาดสูตรของเราเป็นการคาดเดาหลักหน่วย บางทีทางช่องเวียงแก่น Channel ก็สรุปไปก็ไม่เข้า คาดเดาหลักหน่วยผิดไปก็ไม่เข้า งวดที่แล้วก็เหมือนกันนะเก้าเก้าศูนย์ ไม่น่า ล่อจะห้าเก้าศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์แปดเก้าศูนย์ไม่เข้า มาตัวเก่าอีก หลักร้อยมาตัวเก่า ก็เลยผิดพลาดไปไม่ได้เล่นสองตัว จากช่องเวียงแก่น Channel นะครับเอาไปดูเลยสูตรเลย ครับ ตัวนี้คือสถิติเลขที่ออกนะสี่งวดติด สถิติเลขออกสี่งวดติดก็คือ จะบวกเริ่มต้นด้วยบวกสามสี่ศูนย์อย่างที่อย่างที่บอกมาเมื่อกี้ เริ่มต้นจากสามสี่ศูนย์ก่อน เนี่ยได้เลขห้าก็คือมันลงเลขหก ก็ตามนั้น ถ้าไม่เข้าใจก็ย้อนดูคลิปอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อนๆอ่ะต่อมา อันนี้คืองวดวันที่สิบหก ธันวาหกหกที่จะมาถึง ตัวนี้ ความน่าเป็นไปได้น่าจะมาวันที่สิบหกธันวาหกหก นะครับน่าจะมา ไอ้ตัวนี้ หนึ่งสองแปดสองแล้วก็แปดห้า น่าจะมา เนี่ยทั้งหมดเนี่ย ถ้ามาเลขสองก็คือตัวนี้ นี่คือตัวสรุปบางทีมันก็มีแค่ห้าตัวแค่นั้นแหละ ถ้าเพื่อนจะมาเช็ค ว่าเพื่อนมาเช็คว่า คาดเดาว่าน่าจะมาเลขสองหลักหน่วย พอนี่มันเป็นเจ็ด ก็เอาชุดนี้ใส่เข้าไปห้าชุด คิดว่ามัน ลงสองแต้มเป็นเลขห้าก็เอาชุดนี้ก็ใส่ มันเข้าสองชุดแล้วนะครับ งวดที่แล้วก็เข้ามาดูนะครับถ้าแคปหน้าจอได้ก็แคปหน้าจอเข้าไว้นะครับเพื่อนๆนี่คือสูตร แคปหน้าจอไว้เด้อ นี่คือสูตรคำนวณเมื่อวันที่สิบแปดพยหกหก พอคำนวณปุ๊บงวดแรกเข้าเลย งวดแรกเข้าเลย <coughs> ตัวไหนวะเนี่ยที่ทำไว้อะที่มันเข้าอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาดูแป๊บหนึ่ง อยู่ตรงไหนวะเนี่ยเนี่ยเนี่ย ตัวนี้หรือเปล่าไม่ใช่ไหม อ๋อไม่ต้องหามันคลิปมันจะยาว <coughs> ตัวไหนวะเนี่ยเอาเอาเอาตัวนี้มาดูกันครับ เอาตัวนี้มาดูกันแล้วกัน เลขมันออก เลขมันออกตัวนี้ เก้าเก้าศูนย์นะครับเลขมันออกเก้าเก้าศูนย์แล้วมาออกศูนย์เก้าเจ็ด เก้าเก้าศูนย์นะครับดูเก้าเก้าศูนย์แล้วมาดูศูนย์นะครับ ตัวศูนย์คือเก้า เก้า ศูนย์นี่ครับหลักหน่วยมันออก งวดที่แล้วมันออกเราก็มาดูหลักร้อยที่เลขเก้า เลขเก้ามีนะครับเลขศูนย์มีนะครับออกเก้าเก้า ศูนย์ หลักร้อยมีนะครับเลขศูนย์ ศูนย์เก้า เจ็ดมีนะครับ มีเก้ามีเจ็ดก็คือออก ศูนย์เก้าเจ็ดเข้า ต่อมา เราก็มาดู ศูนย์ ดูหลักร้อยที่ หลักร้อยจะมีเก้าหนึ่ง เจ็ดแปด หลักร้อยน่าจะมาอยู่สามตัว ตัวนี้ตัดทิ้งไป น่าจะมาหนึ่งเจ็ดแปดหลักร้อยนะครับคุณสมาชิก แคปหน้าจอแล้วก็ทำทำทำไปเลยนะ ร้อยน่าจะมีหนึ่งเจ็ดแปด ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า หลัก สิบน่าจะมาหนึ่ง แปด หนึ่งแปดศูนย์นะสามตัวน่าจะมาแต่เก้าเนี่ยตัดทิ้งไปเพราะมันมาแล้ว เลขเจ็ด หลักหน่วยเลขเจ็ดน่าจะมาก็คือ สองห้า คือฟันธงไปสองห้านะครับแต่ลงหกก็ลงหกก็ก็น่าจะมาอยู่ฟันธงไป เลขตัวนี้ แคปหน้าจอเขาไว้สูตรนี้เข้า เข้างวดแรกเลย ทำปุ๊บเข้างวดแรกเลยงวดที่สองไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่า มันไม่ได้ผิดตลอดนะครับ เลขอันเนี้ย แล้วก็มันไม่ได้ถูกตลอดมันเข้าเข้าออกออก แล้วก็จับคู่กันแบบนี้ มันออก เก้าเจ็ดใช่ไหมแล้วก็เอาหนึ่ง หก หนึ่งสองหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด แบบพบกันหมด นี่ก็เอาเก้า เก้าหกเก้าสองเก้าห้าเก้าเจ็ด ก็แปด หลักสิบก็ใส่แปด หกแปดสองแปดห้าแปดเจ็ด เอาศูนย์ก็ใส่ศูนย์หกศูนย์สองศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด เข้าใจนะครับ สี่สี่สิบหก สี่สี่สิบหกสองตัวมันมีสิบหกชุด มีสิบหกชุด เราก็เอา หลักร้อยสามตัวเนี่ยทำอยู่สามชุด แต่ละชุดก็เอาเลขหนึ่งเข้าใส่ อีกชุดหนึ่งก็เอาเลขเจ็ดเข้าใส่อีกชุดก็เอาเลขแปดเข้าใส่ เลขเก้าไม่มาละเพราะว่ามันเข้ามาสองงวดแล้วล่ะ พอมันเข้ามาสองงวดสามงวดแล้วเลขเก้ามันน่าจะไม่มาละ ตัดทิ้งไปเลยเลย หลักร้อยก็คือใส่หนึ่งเจ็ดแปดมันออกศูนย์ ศูนย์ เก้า เจ็ด เนี่ย ทำเป็น อย่างที่ว่าทำเป็นสามชุดว่าเท่าไหร่ อ่า ทำเป็นสามชุด ก็จะมีหนึ่งแปดศูนย์ หลักสิบมีสามตัว หลักหน่วยก็มี สามตัวเหมือนกัน เจ็ดแมวไม่มาละน่าจะมาหกสองห้า ถ้าจะให้ฟันธง สองตัวนะครับผมฟันธงสองตัว สองกับห้าเจ็ดไม่มาหกไม่มา เป็นว่าชิก็ไม่ต้องไว้ใจมันบางทีมันมา แคปหน้าจอเข้าไว้ ถ้าไม่เข้าใจยังไง ก็ให้ ผมจะหยุดเป็นชั่วคราวท่านก็เอาช่วงที่มันนิ่งๆนานๆหน่อยแคปหน้าจอเข้าไว้ นี่แหละตามนี้ โอ้ยที่ไหนวันนี้ ก็คือชุดเดิมอะชุดนี้นั่นแหละที่มันเข้าอ่ะ ที่ผมลงไปให้ก่อนๆน่ะแต่ในนี้มันห้าตัว แต่นี่ห้าตัวมันเก้าเก้าศูนย์เลขมันออก เก้าเก้าศูนย์เก้าเก้ามันก็มีศูนย์ เก้า เจ็ดเก้าเก้าศูนย์ออกศูนย์เก้าเจ็ดมันก็มันก็เข้าของมันอยู่ ตัวเดียวกัน ตัวเดียวกัน ที่ไหนวะเนี่ยทำที่ไหนวะเนี่ย ทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วไปอยู่ไหนวะ เลข เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอเวลาแป๊บหนึ่งเพื่อนๆขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ หาไอ้ตัวนั้นก่อน หาตัวเลข ที่ทำไว้ให้มันอยู่ไหนวะเนี่ย เอา สลับไปเลยตัวกะเอาตัวนี้ เอาตัวนี้ทำให้ดู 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 สูตรไปไหนสูตรอยู่นี่ เลขมันออกศูนย์เก้าเจ็ดนะครับนะเลขมันออก เราจะให้ดูจะให้ดู เลขมันออก เลขมันออก ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์เก้าเจ็ดเราก็มาดูหลักร้อยเลขศูนย์นะครับมาดูหลักร้อยเลขศูนย์มีอะไรมั่ง หลักร้อยเลขศูนย์ เก้าหนึ่งเจ็ดแปด นะครับเก้าหนึ่งเจ็ดแปดแล้วก็ลงไป เก้า หนึ่ง เจ็ด แปดนี่คือหลักร้อย ต่อมาหลักสิบ ศูนย์เก้าเจ็ดคือต่อมาดูหลักสิบเลขเก้า คือตัวนี้ หนึ่งเก้าแปดศูนย์นะครับ หนึ่งเก้าแปดศูนย์นะครับ หนึ่ง เก้า แปด ศูนย์ไม่เข้าใจก็ <coughs> ย้อนดูคลิปนะครับ ศูนย์เก้าเจ็ดมาดูหลักหน่วยเลขเจ็ดมาดูหลักหน่วยเลขเจ็ดคือตัวนี้ หลักหน่วยเลขเจ็ดคือตัวนี้นะครับหกสองห้าเจ็ด หลักสิบเลขเจ็ดหลักหน่วยเลขเจ็ด เลขที่จะมา วันที่สิบหกธันวา หลักหน่วยน่าจะมาหกสองห้าเจ็ดนะครับ เขียนเข้าไป หก สอง ห้า เจ็ด นะครับ ทีนี้ก็ให้มันทำอย่างนี้ ทีนี้ก็ให้ทำ ให้ทำเลขหนึ่ง คู่กับตัวนี้ก่อน ก็คือ หนึ่งหก หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด เข้าใจนะครับเข้าใจนะครับเอาอันนี้ เออต่อมา ตัวนี้ หลักสิบตัวนี้ ก็คือลงตรงนี้แหละ อะไรเก้าหก เก้าสอง เก้าห้า เก้าเจ็ด ตัวนี้แต่แต่เราคิดว่ามันไม่มาถ้ามันไม่มาแล้วก็ตัดทิ้งไป ง่ายๆเลย มันออกไปแล้ว ต่อมาก็เป็นเลขแปด ก็แปดหก ก็แปดหก แปดสอง แปดห้า แปดเจ็ด ต่อมาก็เป็นเลขศูนย์หลักสิบ ศูนย์หลักสิบก็มาจับคู่เข้าไป ศูนย์หก ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด อ่ะก็มาดูความน่าจะเป็นไปได้ หลักหน่วยมันเป็นศูนย์ ต่อไปมันจะมาเก้าน่าจะไม่มาละเก้าเพราะมันมาหลายงวดติดต่อกันละ น่าจะเป็นเลขหนึ่ง เก้าก็น่าจะเป็นที่เจ็ดสวยเหมือนกันเก้าลงสองแต้มเป็นเจ็ด เลขแปดมันมามันมามันมักจะมาจากแปดเป็นเก้าเก้าเป็นแปดก็เอาเข้าไปหนึ่งเจ็ดแปดหลักร้อย เลขเก้า นี่ก็มาหลายงวดติดต่อกันด้านน่าจะไม่มาตัดทิ้งไป ก็เอาเลขหนึ่ง เลขแปดเลขศูนย์สามตัว หลักหน่วยเลขเจ็ด น่าจะมาเลขสอง เลขห้าตัวนี้ไม่มาละเลขเจ็ดมาแล้ว ตัวนี้ก็น่าจะไม่มาแต่ก็เอาไปเถอะ กัน ยกตัวอย่าง หนึ่งหกหนึ่งสองหนึ่งห้า ตัวนี้หนึ่งหกหนึ่งสอง หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดนี่ไม่เอาละไม่พอเลขเจ็ดมาแล้ว ยกตัวอย่างที่เราคัด ต่อมาก็แปด แปดหกแปดสองแปดห้า จากมาเลขแปดแปดหก แปดสองแปดห้า เลขเจ็ดไม่เอามาแล้ว ง่ายๆแบบนี้แหละต่อไปก็เลขศูนย์ ศูนย์สองศูนย์ศูนย์หกศูนย์สองศูนย์ห้า ศูนย์สอง ศูนย์หก ศูนย์ห้า ต่อไปจะตัดยังไงอีกมีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ามีอยู่เก้าชุด เก้าชุด ตัวแรก เอาเลขหนึ่งเข้าใส่ แต่มันแต่มั่นใจเลขเจ็ดกับแปดนะมั่นใจเลขเจ็ดกับแปด ตัวแรกก็เอาหนึ่งเข้าใส่ หนึ่งหนึ่งหก หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งห้า หนึ่งเก้าหกหนึ่งเก้าสองหนึ่งเก้าห้าอย่างนี้นะครับ หนึ่งแปดหกหนึ่งแปดสองหนึ่งแปดห้า หนึ่งศูนย์หกหนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์ห้าเป็นไปได้ไหม ต่อมา ก็เอาเลขเจ็ดเข้าใส่หลักร้อย เอามาเอาเลขเจ็ดเข้าใส่ ตัวนี้ก็ตัดเลขหนึ่งทิ้งไปก็เอาสองเข้าใส่เอาเจ็ดเข้าใส่ เจ็ด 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 โอ้โหเจ็ดทั้งนั้นเลยเจ็ดทั้งนั้นเลย อ่า เขาท่าไหม เจ็ดหนึ่งหกเขาท่าไหมเจ็ดหนึ่งหก เจ็ดหนึ่งสอง เจ็ดหนึ่งห้า เจ็ดเก้าหกเจ็ดเก้าสองเจ็ดเก้าห้า เอออันไหนมันจะคล้องจองมันจะเพราะว่าจะมา เจ็ดแปดหกเจ็ดแปดสองเจ็ดแปดห้า เจ็ดศูนย์หกเจ็ดศูนย์สองเจ็ดศูนย์ห้า ต่อไปก็เอาแปดเข้าใส่ ต่อไปก็เอาแปดเข้าใส่เอาแปดเข้าใส่เอาแปดเข้าใส่ แปดเข้าใส่แทนหลักร้อย เพราะเราทำอยู่สามชุด เอาอะไรเข้าไปแปดอะไรแปดหนึ่งหกแปดหนึ่งสอง เออแปดหนึ่งสองมันเคยเข้าแล้วเนี่ย แปดหนึ่งสองมันเคยเข้ามันอาจจะมาก็ได้แปดหนึ่งห้า แปดเก้าหกแปดเก้าสองแปดเก้าห้า แปดแปดหก เลข นายกเศรษฐามันมักจะมาเลข เลขเบิ้ลเลขหามนะแปดแปดหกเป็นไปได้แปดแปดหกแปดแปดสองแปดแปดห้า แปดศูนย์หกแปดศูนย์สองแปดศูนย์ห้าเอาตามนี้ สมาชิกถ้าไม่เข้าใจตัวไหนไม่เข้าใจยังไงก็ ย้อนดูคลิปได้นะครับ อ๋อให้ดูอีกทีหนึ่งสูตร ใหม่ล่าสุดที่มันเข้า คำนวณสิบแปดพฤศจิกาหกหก พอวันที่หนึ่งก็เข้าเลยเข้าเป๊ะเลย พอดีอาจารย์ท่านนี้อาจารย์อะไรอาจารย์ไม้เอก เลขสามตัวมันมีอยู่แค่ เลขสามตัวมันมีมันมีอยู่แค่สองชุด แต่ปรากฏว่าไม่เข้า ไม่เข้าสักตัวเลย ร้อยสิบหน่วย ก็เก็บสูตรด้วยเนี่ยมันทำสถิติ ย้อนหลังไปสามสี่งวดเข้า เขาคงคิดแค่สามสี่งวดมันเข้าแล้วก็หยุดไป ต่อมามันก็ไม่เข้าอาจารย์มาเอก ผมก็ติดตามอา อาจารย์นี่อยู่เหมือนกัน แต่มันก็แต่สุดท้ายก็มาเข้าไอ้หางว่าวเนี่ยของเรานี่แหละ ตอนนี้ก็เข้าเข้าออกออกนะไม่ผิดตลอดไม่ถูกตลอด เข้างวดแรกเลย งวดต่อไปจะเข้าหรือเปล่าไม่แน่ใจ ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับเพื่อนสมาชิกที่กด ไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ กดติดตามกดให้กำลังใจกันหน่อย นะครับเดี๋ยว ล่างเดี๋ยวผมจะลองคิดคิดค้นล่างดีๆก่อน พอล่างงวดนี้มันไม่เข้า มันเข้าหลักหน่วยแต่หลักสิบมันไม่เข้า ขอบคุณมากครับเพื่อนสมาชิกที่ติดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่วงพบกันหลังหวยออกนะครับ ยี่สิบแปด นาทีกว่าๆขอบคุณมากครับ